สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เว็บ Gadzbox ดอท คอม นะฮะ ช่วงนี้นะครับก็ว่างๆนะฮะ อยู่บ้านไม่ได้ไปไหนนะครับ แล้วก็เบื่อๆนะ ก็เลยจะมารีวิวนี่เจ้าตัวกรรไกรตัดเล็บ Xiaomi ครับ ตัวเล็กน่ารัก เป็นตัวที่ฮอตฮิตมาก เพราะว่าราคามันไม่แรง มันเล็กและมันดีนะฮะ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท แล้วแต่เจ้านะฮะ เดี๋ยวผมลงลิงก์ให้นะครับ ก็ได้จากไทยซูเปอร์โฟนมานะครับ ก็เจ้าประจำที่ซื้อกันประจำ เพราะว่าบริการดีส่งไวแล้วก็มั่นใจในคุณภาพนะฮะ วันนี้นะครับนอกจากจะรีวิวเจ้าตัวนี้แล้วเนี่ย ผมจะมานี่ compare กับเจ้าตัวนี้ด้วย กรรไกรตัดเล็บอีกยี่ห้อหนึ่งนะฮะ เป็นแบรนด์นอกของยุโรปนะฮะ ยี่ห้อตุ๊กตาคู่ ตัวนี้เล็กกว่า แต่แพงกว่านะฮะ คือแพงกว่าเยอะมาก ก็ตัวนี้พันกว่าบาทนะครับ ส่วนตัวนี้ร้อยกว่าบาทนะฮะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเทียบกันอ้อตัวนี้ผมได้มานานมากแล้ว น่าจะ เจ็ดแปด ปีแล้วครับผม ยังใช้ดีอยู่นะฮะ ส่วนตัวนี้ก็ได้มาหลายเดือนแล้วเหมือนกัน ก็ยังใช้ดีทั้งคู่นะฮะ เดี๋ยวเรามารีวิวและ compare กันดูว่าเป็นยังไงนะครับ ครับ เดี๋ยวมาเริ่มต้นกับเจ้าตัวนี้ก่อนละกัน ตัว Xiaomi นะฮะ หน้าตาดูดีนะครับ สีขาวมีสีเดียวแล้วก็มีโลโก้หมีตรงนี้นะฮะ ดูดีมากนะครับผม เรียบหรูนะฮะ คือดูแพงกว่าราคานะครับผม ทำจากสเตนเลส ร้อยเปอร์เซ็นต์ แท้นะฮะ มีตะไบตรงนี้ด้วยนะครับผม สามารถถอดได้ นี่เห็นไหมฮะ ถอดมาแล้ว ก็จะทำให้มันบางลงนะฮะ นี่ บางลงกว่าเดิมนิดนึงนะฮะ มีกล่องก็จะดูดีขึ้น ถ้าไม่มีก็ดูเหมือนกรรไกรธรรมดาทั่วไปนะฮะ ไม่มีโลโก้ด้วยซ้ำไปตรงนี้นะฮะ ใช้งานดีครับ ใช้มาหลายเดือนแล้ว ถือว่า work มาก ที่ผมจะ compare วันนี้นะครับ ก็คือจะ compare คู่กับเจ้าตัวนี้ ตุ๊กตาคู่นะฮะ แบรนด์ยุโรปนะฮะ ตัวนี้แบรนด์แพงแน่นอนนะครับ ตุ๊กตาคู่อยู่นี่นะครับ คือตัวนี้นะครับ จะบอกว่ามีเคสมาให้ด้วย คือตัวนี้เคสหนังดูดีมาก คือคุณสามารถสอดเก็บได้เลย นี่นะฮะ ก็จะดูเรียบหรู แล้วก็ดูบางกว่าของ Xiaomi อีกนะฮะ บางกว่าเยอะเลย อยากให้ compare size บางกว่าของ Xiaomi เยอะมาก ตัวนี้นะครับ เวลาใช้งานก็แค่สไลด์มันออกมา ยกขึ้น แล้วก็ให้สลักมันเข้าตรงนี้ แล้วก็ล็อกแค่นี้ก็จบแล้ว คุณก็ได้กรรไกรตัดเล็บแหละ เห็นไหมฮะ แล้วก็มีตะไบเหมือนกัน ในนี้นิดนึงด้วยนะฮะ ตะไบนะครับผม ตัวนี้ก็พกง่ายนะครับ แต่เวลากดแรงกดส่วนตัวผมว่าตัวนี้แรงกดดีกว่า มันเหมือนกรรไกรตัดเล็บทั่วไป มันมีแรงมากกว่า เดี๋ยวผมลองตัดเล็บให้ดูดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ ครับผมก็จะเริ่มจากตัว Xiaomi ก่อนละกันนะฮะ โดยจากเริ่มจากเล็บนิ้วโป้งผมข้างนี้ เห็นไหมฮะ ครับก็ตัดง่ายไม่ต้องออกแรงเยอะ ถ้าเป็นตัวตุ๊กตาคู่นะฮะเราก็ต้อง ต้องกดให้มันอยู่ในริมบางทีผมเคยอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ได้ไงมันผิด ต้องให้มันเข้าล็อกมันก่อน นะฮะแล้วก็ตัด เสียงจะคนละแนว เสียงของ Xiaomi มันจะเหมือนเหมือนกึบกว่านิดนึงนะฮะ นะฮะลองฟังของ Xiaomi ทีหนึ่งเสียง มันจะชิงๆกว่า เนี่ยมันจะเสียงมันจะนั่นกว่า นะฮะนิดนึง นะครับผม หลายคนคิดว่าตัวนี้เป็นปลอกเพื่อเอาไว้เก็บเล็บได้จริงๆไม่ได้นะผมลองแล้วมันไม่ได้เก็บเล็บอะไรเข้าไปข้างในมันก็แค่กรอบธรรมดาให้เราจับถนัดมือมากขึ้นอ่ะบางที นะฮะก็คือตัวนี้ก็จะเป็นด้ามจับที่ให้มันรู้สึกแบบมันแน่นขึ้น นะฮะ คืออย่างนี้ต้องบอกว่าไม่จำเป็นต้องใส่ปลอกใช้งานก็ได้นะถอดปลอก ตัดก็ได้ไม่ซีเรียสนะฮะ เห็นไหมเสียงมันจะ คนละโทนอ่ะ มันจะแหลมๆกว่ามันจะกิ๊บๆกว่า กว่าเจ้าตัวตุ๊กตาคู่นะฮะนิดหนึ่ง เห็นไหมมันจะ เสียงคนละแนวนะฮะ ข้อดีของตัวตุ๊กตาคู่นะครับคือมันสามารถอ้าได้ขนาดนี้เลย นี่ นะครับมันสามารถคุณสามารถทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นนะฮะ แต่ของ Xiaomi เนี่ยมันก็จะเหมือนกรรไกรตัดทั่วไปนะฮะก็คือ ทำอะไรมากไม่ได้ก็ตามราคานะฮะต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าตามราคา ก็เก็บงานสะดวก บางเล็กนะฮะ นี่ครับผม ก็สไลด์เก็บเหมือนกัน นะฮะ เดี๋ยวเรามาลองฟังก์ชันตะไบนะฮะกับเจ้าตัวนี้ทั้งสองตัวนี้ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม เดี๋ยวเราเริ่มจากการตะไบนะครับของ Xiaomi ก่อนละกันนะฮะเนี่ยครับก็เอาด้านตะไบออกมาแล้วก็ต้องตะไบดู นะฮะ นะครับผมก็ ทั่วไปนะฮะ ส่วนเจ้าของตุ๊กตาคู่นะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยฟังก์ชันการตะไบเนี่ยพอๆกันแต่พื้นที่ของตุ๊กตาคู่เยอะกว่านะฮะ แต่ Xiaomi เล็กกว่าเห็นไหมพื้นที่น้อยกว่านะครับก็ตามราคานะครับผมว่า พันกว่ากับร้อยกว่านะฮะมัน ก็ต้องมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างนะครับผมครับก็ขอจบการรีวิวสั้นๆนะฮะกับเจ้าตัว กรรไกรตัดเล็บ Xiaomi นะครับเท่านี้ก่อนละกันนะครับก็เทียบกับตัวราคาหลักพันนะฮะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับผมอย่างที่บอกครับคือราคาเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างชัดเจน ซื้ออันนี้หนึ่งตัวเนี่ยได้ Xiaomi ประมาณหนึ่งโหลนะฮะ ก็แล้วแต่ว่า งบขนาดไหนแล้วก็ความจำเป็นแค่ไหน ส่วนตัวผมนะครับ ตัวนี้เหลือเฟือแล้วนะฮะ เพิ่นว่าตัวนี้มันได้มาก่อนได้มานานแล้วก็เลยมีนะฮะ ถ้ายุคนั้นมีให้เลือกก็จะไม่ซื้อตัวนี้ จะซื้อตัวนี้เพราะว่ามันถูกกว่าแล้วก็โอกาสหายน้อยกว่านะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับที่ชมรีวิวนะครับ มีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ถามอะไรเพิ่มเติมก็ถามได้นะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ